สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้ค่ะเป็น EP 3 นะสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ เป็นคลิปเพิ่มคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ ฉบับรวบรัด ดูคลิปเดียวรู้เรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มี 8 ชนิดคำค่ะ ชนิดที่ 1 คือคำนาม ชนิดที่ 2 คือคำสรรพนาม ชนิดที่ 3 คือคำกริยา ชนิดที่ 4 ก็คือคำกริยาวิเศษ ชนิดที่ 5 ก็คือคำคุณศัพท์ ชนิดที่ 6 คือคำเชื่อม ชนิดที่ 7 คือคำบุพบท แล้วก็ชนิดสุดท้าย ชนิดที่ 8 ก็คือคำอุทานค่ะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดทีละชนิดค่ะ พร้อมตัวอย่างคำศัพท์ ชนิดแรกคำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่เกี่ยวกับคนนะคะคำไว้เรียกคนเนาะ อันแรกก็คืออาชีพค่ะ เช่น bus driver bus driver คนขับรถเมล์ bus driver dentist dentist หมอฟันนะคะ เป็นคำนามนะ พวกอาชีพต่างๆ อีกตัวอย่างหนึ่งอะ florist florist คนขายดอกไม้ ควบกล้ำ fl นะคะ flor florist คำเรียกคนก็จะมีเช่น girl girl เด็กผู้หญิง boy boy เด็กชาย boy man man ผู้ชาย เอาไว้เรียกคนนะ เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย ผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงค่ะ woman woman เรียกผู้หญิงนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า woman นอกจากอาชีพแล้วคำเรียกคนคำนามนะคะ ยังเป็นพวกคำเรียกสัตว์ต่างๆนะคะ เช่น cow cow วัว bear bear หมี เรียกคน เรียกสัตว์ เรียกอาชีพนะคะ deer deer แปลว่ากวางค่ะ deer คนสัตว์สิ่งของค่ะ คำนามคนสัตว์สิ่งของ เช่นคำว่า car car รถเก๋ง book book หนังสือ comb comb หวี ต่อมาคำนามสถานที่ค่ะ temple temple วัด hotel hotel โรงแรม Building building ตึก ตึกที่เป็นสิ่งก่อสร้างนะคะ building เป็นสถานที่ ชนิดที่สองก็คือคำสรรพนามค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ pronouns มีดังนี้ คำสรรพนามก็คือคำเรียกแทนชื่อคนนะคะคำเรียกแทนคนนะคะคำแรก I I แปลว่าฉัน เป็นบุรุษที่หนึ่งนะคะ หมายถึงตัวผู้พูดเอง ฉัน ข้าพเจ้า กูนะคะ ได้หมดเลยคำว่า I คำเดียว แทนได้หมดแทนตัวผู้พูด ต่อมาคำว่า you you แปลว่าคุณ มึง แทนตัวคนที่เราพูดด้วยนะคะ คือบุรุษที่สองนะคะ you ต่อมา we we แปลว่าพวกเราค่ะ They they พวกเขา พวกเขาทั้งหลายมีหลายคนนะคะ ใช้แทนได้ทั้งคน สัตว์ แล้วก็สิ่งของนะคะ ที่มีหลายคนหลายตัวนะคะ หลายอย่าง He he แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ ผู้ชายคนเดียวใช้คำว่า he นะคะ เป็นคนที่เรากล่าวถึง he She she หล่อนผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ผู้หญิงคนเดียว คนที่เราพูดถึงนะคะ ผู้หญิงคนเดียว she It it แปลว่ามันค่ะ ใช้แทนสัตว์ สิ่งของสถานที่ได้หมด แต่ว่าต้องเป็นสิ่งเดียวอันเดียวตัวเดียวนะคะ it คำนามไปแล้วคำสรรพนามไปแล้ว ต่อมาชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือคำกริยา ภาษาอังกฤษคือคำว่า verb verb คำกริยา คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการนะคะ การกระทำ มีทั้งปัจจุบันอดีตอนาคตนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะใช้คำกริยาที่ใช้ในปัจจุบันค่ะ คำแรกคำว่า eat eat กิน Drink drink ดื่ม Walk walk เดิน Sleep sleep นอนหลับ Sit sit นั่ง Stand stand ยืน Buy buy ซื้อ Sell sell ขาย Go go ไป Come come มา Open open เปิด Close close ปิด Cook cook ทำอาหาร Work work ทำงาน ทั้งหมดที่กล่าวไปนะคะ เป็นคำกริยาที่พบบ่อยใช้บ่อยค่ะ ต่อมาชนิดที่ 4 ก็คือคำกริยาวิเศษคำกริยาวิเศษ หรือ adverb มีอะไรบ้างไปดูค่ะ คำว่ามาก ๆ นะคะ Very very มาก ๆ Much much มาก Slowly slowly อย่างช้าๆ Quickly quickly อย่างเร็ว Soon soon เร็วๆนี้ Ago ago ที่ผ่านไปแล้ว Already already แล้ว เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ต่อมาค่ะ ชนิดที่ 5 ก็คือคำคุณศัพท์ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ adjective คำคุณศัพท์มีคำประเภทไหนบ้างนะคะ คำแนวไหนเนาะ พวกสีต่างๆ ค่ะ คือคำคุณศัพท์ ตัวอย่าง red red สีแดง Black black สีดำ Green green สีเขียว นอกจากสีแล้วก็เป็นพวกขนาดค่ะ Big big ขนาดใหญ่ Small small เล็ก Medium medium ขนาดกลาง ประเภทที่ 3 ก็คือพวกความรู้สึกต่างๆ นะคะ เช่น happy happy สุขใจ สบายใจ Sad sad เศร้า Mad mad โมโห ต่อมาคำคุณศัพท์ก็คือคำที่เป็นพวกสภาพ รูปร่าง รูปลักษณ์ต่างๆ นะคะ เช่นคำว่า beautiful beautiful สวย Handsome handsome หล่อ Ugly ugly ขี้เหร่ Tall tall สูง Short short สั้นหรือเตี้ยค่ะ ต่อมาชนิดที่ 6 ก็คือคำบุพบทค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ preposition นะคะคำบุพบท เช่น in in ข้างในนะคะ เป็นคำบอกที่ตั้งนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนข้างในข้างนอกค่ะ Outside outside ข้างนอก On on ข้างบน Under under ข้างใต้ Beside beside ข้างๆ At at ที่ ที่บ้านที่ทำงาน With with แปลว่ากับค่ะ คำศัพท์ชนิดที่ 7 ก็คือคำเชื่อมนะคะ conjunction หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคำสันธานนะคะ เอาไว้เชื่อมคำกับคำเชื่อมประโยคกับประโยค เช่นคำว่า and and แปลว่าและ Or or หรือ But but แต่ Because because เพราะว่า For for สำหรับ เพื่อ Yet yet ยัง ยังไม่ yet ต่อมาชนิดสุดท้ายชนิดที่ 8 ก็คือคำอุทาน Interjection interjection คำอุทานก็คือคำแสดงอารมณ์ณตอนที่พูดตอนนั้นนะคะ เช่น Wow wow ก็คือแบบประหลาดใจอะค่ะ Wow OMG OMG ก็คือ Oh my God แปลเป็นไทยก็คือคุณพระ OMG Ouch ouch ก็คือโอ้ยนะคะ โอ้ยเจ็บ Bravo bravo ชโย Yuck yuck แหวะ อี แหยะแหยง โอเค ครบแล้วนะคะ ทั้ง 8 ชนิดนะคะ ชนิดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ อยากเขียนได้อ่านออกนะคะ ต้องแยกประเภทได้นะคะ คำศัพท์แต่ละคำเป็นคำชนิดไหนนะคะ ในทั้งหมด 8 ชนิดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok หรือเขียนคอมเมนต์นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรค่ะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ Thank you guys. See you every Monday.